สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะลอตเตอรี่ไทยเด่นบนนะเด่นบนก็คืออาจจะมาหลักไหนก็ได้ในหลักร้อยสิบหน่วยนะคะ ฝากกดติดตามใครจะเอาเป็น หกหลักเลยก็ได้นะ แต่ให้เราดูเฉพาะเจาะจง ทางด้านหลังเนาะเวลาเราเลือกซื้อลอตเตอรี่เราก็จะดูแค่ สอง ตัวท้ายหรือ สาม ตัวท้ายนะคะ เอามาดูแนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ใช้หลักสิบล่างบวกกับหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกห้า สูตรนี้จะง่ายและสั้นนะกระชับ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หก สาม และ ศูนย์ เก้า ศูนย์บวกเก้าได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์บวกห้าได้ ห้า เด่นบนนะมาบน หนึ่ง ตัว ตัวไหนอ่ะเลข ห้า มาหลักหน่วยบน เพราะว่าออก สาม เก้า ห้า และ สี่ สาม อันนี้เลข ห้า มาในตำแหน่งของหลัก หน่วยบน ถัดมา สิบ ล่างบวกหน่วยล่าง สี่บวกสาม ได้ เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ได้ แปด แปดบวกห้า เป็น สิบสาม ใส่ สาม ออก หก ศูนย์ สาม และ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สาม และ เจ็ด เก้า เพราะฉะนั้นเลข สาม มาหลักหน่วยบน ถัดมา สิบ ล่างบวกหน่วยล่าง เจ็ดบวกเก้า ได้ สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง คงที่เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ดบวกห้า เป็น สิบสอง ใส่ สอง ออกอะไรคะ หก สอง หก หก สอง หก และ เจ็ด แปด เลข สอง มาในตำแหน่งของหลักสิบบน ถัดมา สิบ ล่างบวกหน่วยล่างเช่นกัน เจ็ดบวกแปด เป็น สิบห้า บวกหนึ่ง เป็น สิบหก ใส่ หก หกบวกห้า เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง สังเกตว่าจะมีมา สิบ บนกับหน่วยบนเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะดิฟมาหลักร้อยบ้างหรือเปล่านะคะ ออก สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แล้วก็ เก้า ศูนย์ อันนี้ก็คือเลขหนึ่ง มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน มาดูกันต่อ สิบ ล่างบวกหน่วยล่าง เก้าบวกศูนย์ ได้ เก้า เก้าบวกหนึ่ง ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์บวกห้า ได้ ห้า อะไรก็ตามอย่าไปทักเนาะ พอทักแล้วก็มาหลักร้อย ออก ห้า เก้า แปด และ เจ็ด เก้า เลข ห้า มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ทีนี้เรามาดูนะ สอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสูตรคำนวณเด่นบน สอง ตัวนี้ ใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่าง เจ็ดบวกเก้า เป็น สิบหก บวกหนึ่ง คงที่เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ดบวกห้า เป็น สิบสอง ได้ สอง อ่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการสูตรคำนวณเด่น ซึ่งไม่อาจทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดเป็นเพียงแนวทางในการวิเคราะห์เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ ใครดูใครชมดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะ ดูแล้วก็อย่าไปจริงจังนะ อันนี้นำมาฝากสำหรับคนที่เฝ้ารอ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปวิดีโออื่น สวัสดีค่ะ